ก็กันนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองวู้ฮู้ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะ เพราะว่า ว่าอะไรมีตัง ว่าอะไร
อันนี้ตื่นแต่ดูจ้า
นั่นแหละ เพราะว่าเราขี้เกียจทำคลิปนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ พื้นที่ในโทรศัพท์เราเนี่ย มีน้อยมากเลยนะ เราก็เลยทำคลิป ก็ไม่ค่อยทำคลิปแหละ วันนี้เราจะมาแข่งอะไรกันถ้ามีตัง
แต่งตานี่แต่งตาสัตว์
แข่งกันสร้างปืนใหญ่นั่นเอง เย
แต่ตาแต่ตาปุ่นไหนแต่งตาตาตากัน
้ ใช่แล้วกับดักนั่นแหละกับแล้วก็อีกอันนึงคือปืนใหญ่
ค่ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
นี่ดูตาปุ่นนี่
โอเคนะทุกคน ก็อันดับแรกเราจะสร้างกับดักกันใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ว่าจะสร้างกับดักอะไรดี
แล้วปุ้งตั้งตาหลักที่ตั้งปืนตอน
อ๋อเหรอ สร้างปืนก่อนใช่ไหม
ใช่นี่นี่ปืนนี้ตรงนี้ไม่ต้อง
โอเคเราก็จะมาอ้าว โอเคทุกคน มาเริ่มเลย เอาเป็นอะไรเดี๋ยวอ๋อรู้ละ ทำยังไง ทางน้ำทางอ้อยนี่ นี่นะทุกคน อุปกรณ์ที่ว่าเราต้องเตรียมเนี่ย มันก็จะมี แล้วก็สิ่งนี้
มันจะมีหลายกล้อง
แล้วก็เจ้า อ๋อ อันนี้ เราเนี่ยจะใช้อุปกรณ์พวกนี้กันนะทุกคน เย้ ตื่นเต้นไหม
นี่นี่ตัวงูตู
มีตัง เอาเจ้าแซน แซน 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 แซนหาย
ดูตาโถ ดูตาโถ
แซน แซนตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ดูเต้น
ตื่นเต้นไหมที่ว่าทำคลิปวันนี้แล้ววันแรกเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยทำนาน โอเคเริ่มแล้วเนาะ ทำยังไงเดี๋ยวเออ
นี่คือจะตัวมันต้องไปตี
โฆษณา มากเลยอ่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้ เออ ถ้าเกิดมันติด เอ้ย มันหยุดปุ๊บเนี่ย คือพื้นที่ยังไม่พอนะทุกคน ก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อย พื้นที่เรามีจำกัดนะ เราก็จะตัดเล็กๆน้อยๆหน่อย เพราะว่าโฆษณา ตังนอนเร็ว
ตัวตั้งคุณน้ำไม่เสีย
เร็วมานอนก่อน
อื
เร็วๆ
ม
ตัง โอเคทำต่อ
โอเคการต่อก็ได้
ผ่านวันแรกมาแล้วนะเนี่ย ยังยังทำไม่เสร็จเลย
ดูตั้งเจ็ดต่อหน้า
เถอะหน้า ขอให้มันยิงได้นะ
โอเค
ต้องยิงได้เท่านั้นนะ
นี่หนูมีนี่หนูตั้งปุ่มแล้วว่าแล้วดี
ครับ
ดูเดี๋ยวโต นี่มันจะมีตุ๊กตาที่มาดอกไม้หลายสีหน้าเลย
ลืมไปว่าต้องใส่น้ำก่อน นี่อาจจะ เยี่ยมเลย จำขั้นตอนไม่ได้แล้วอ่ะนะ
มี
ช่วงนี้โฆษณาบ่อยมาก
ปืนกระสุน
เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า เปลี่ยนจากปืนใหญ่เป็นเออ
นี่
เออ ปืนใหญ่นี่แหละ
นี่นี่ดู หนูตั้งจิตจะมีปืนสองกันเด้อแบบนี้
เอาไปสร้างแบบกากๆแล้วกันนะ เราจะสร้างแบบกากๆนะทุกคน
เออ
สร้างแบบอลังการแล้วสร้างไม่เป็น สร้างกากๆไปก่อนแล้วกันนะ
นี่มีบุตรสร้างตะปวนฟินหมุนหมุนดินแล้วเกอร์
รู้แหละสร้างอะไร รู้แล้วเราจะสร้างอะไร สร้างเป็นที่กระโดดที่ว่ามันแบบ ผู้ที่ใส่ ที เอ็น ที เข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็จะเปิดตุ้ม กลายเป็น Google คลัน พุ้ย
ตายแล้ว
<laughs> พูดไปเรื่อย
โอ้เป็น
มา เออ เราจะทำมั่วๆนะ
นี่มีตะปูจะมีตานาแม่นี่นี่ตรงนี้เลย
ครับ เอาผิดอัน มือลอยไปหน่อย <laughs> ผิดอัน โอเค เราต้องใช้อันนี้ นี่ นี่ พี่ว่าพี่สร้างมั่วแล้วว่า งั้นขอตัดคลิปไปตอนที่เสร็จ แล้ว
เจ้าน้องตรงนี้หมดแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่ง แป๊บ ไม่ยังไม่หมด
ยังยังไม่หมดเหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องดูเลยดู
เดี๋ยว โอเคทุกคนเราเสร็จแล้วนะ มีตังเสร็จยัง
อีกแล้ว
โอเค มาดูวันแรกของพี่ก่อนสิ
ดูต้อง
มานี่ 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 นี่นะ ดูนะ นี่นะคน แล้วมันก็จะพุ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อู้
ตูม นี่ สูงมากเนี่ย
ไอ้ นี่มันนูหนู
เดี๋ยว โอเค ชิ้นต่อไปของมีตังนะ เอาเป็นอะไรครับ
เป็นลาวานี่
นี่ ทำเป็นระเบิดอย่างนั้นก่อนสิ อันนี้อะไรเนี่ย
ลาวาไงจับหลักลาวานะหมูโต
อ๋อ นี่กับดักเหรอ
จับจับหลักลาวา
แล้วมันจะล่อยังไงอ่ะ
นี่จับแบบนี้นะต้องรออะไร
ไม่ กับดักหมายถึงให้เราติดกับอย่างนี้
นะ
ไม่ใช่ให้สิ่งของอย่างนั้น
จะได้ ตัวติดตามหนักตามมุมมันติดตามหนักนี้ต้องรอแบบนี้
เออ ก็ อ่ะ ชิ้นต่อไป อาตังเนี่ย ชิ้นนี้คืออะไรเหรอ
ดูปูมีน้ำน้ำต้องปูจะเป็นหมู
อ๋อ ปืนเหรอ
จะปูจะเป็นแบบง่าย ปูจะเป็นแบบดูต มาโง่โง่ลูกนี่
งั้นหรือ
ใช่นี่มันตรงนี้มันมีวิตาก
โอ้มีดาบ
ตรงนี้ก็ตาย แล้วมันหมุน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนไปมา
นี่ นี่จะเป็นนี่
ตุ้ม
นี่จะเป็นนี่ตอนตามันจริงตรงจริงมันจะหลับไปได้ นี่มันมี
รอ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 
มันมีนี่มันมีป้าย
รอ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  รอรอรอ
ใช่
รอ
มันมีป้ายบอก
แล้วสลามนี่คืออะไรเนี่ย เอาไว้กระโดดเล่นเหรอ
ได้แล้วจะหลุดง่ายๆแต่ข้างหน้า
แล้วปุ่มนี่คืออะไรนี่ ก็มันมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกให้ให้กระโดดเล่นเฉยๆโอเคก็
ตรง ตายแล้ว มันดี
มันจะสั้นไหมเนี่ยเออไม่เป็นไรหรอก
นี่นี่ตอนมันนี่ตอน
อะไรหรอ
มันมีป้ายอยู่นะมันบอกว่าเราได้วิตาวิตาในนี่นะจิโอ้โหได้
อะไรเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
โอเคทุกคนก็
นี่ มันเป็นจับปวดนี่ มันไม่มีเนื้อน่าจะเป็นแบบนั้น
เหมือนกับได้เล่านิทาน <laughs> อ่ะตกลง โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน แค่มาถ่ายคลิปเล่นๆเฉยๆอ่ะ งั้นไปกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะ ให้ถึงสิบไลค์ไปเลย ร้อยไลค์ก็ได้ <laughs> บ๊ายบาย
อ่า